สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Half and Half นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณพันเดปิต้านะเล่นเป็น Commander Solomon นะ อยู่ในลีกไทบีเรียม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ สู้กับคุณวอลเกอร์นะ เป็น Commander Solomon เช่นกันนะ อยู่ในลีกไทบีเรียม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นลีกที่ถือว่าสูงมากนะฮะ อ่า แต่ว่าสูง จริงๆสูงได้มากกว่านี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยเจอนี่คือ สองร้อย กว่าเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามีถึง สามร้อยหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ ก็มาดูนะฮะ โซโลมอน Mirror Match นะครับผม แต่ว่า unit นี้อาจจะไม่ Mirror Match สักเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เปิดเป็นมันชื่ออะไรนะ Chatterer นะฮะ เป็น unit ต่อต้านทหารราบนะฮะ อ่า ชัดเจนมากเลยนะครับผม วันนี้ยิงอากาศยานไม่ได้ แต่ตอนนี้เข้ามาเจอ อื้อหือ ดวงกระหน่ำยิง อ่ะ มีโดรน swarm เข้ามาด้วยนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็เน้นไปที่ทหารก่อนนะครับ ทีม sniper นะฮะ แล้วก็ missile squad นะฮะ หน่วยยิงจรวดแล้วตอนนี้ปะทะกันแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่แน่นะ ฝั่งสีแดงอาจจะได้ยิงนิวเคลียร์ก่อนก็ได้นะ เพราะตอนนี้เขาสามารถคุมแพลตฟอร์มไปได้สองแพลตฟอร์มเรียบร้อยนะ อืม ตรงนี้ Chatterer เข้ามาแป๊บเดียวนะครับ ทหารแตกยกฝูงนะ Chatterer นี่เป็น unit ที่อันตรายมากเลยนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินพลิกกลับมาได้นิวเคลียร์ อ้าว นิวเคลียร์เหลืองแล้วนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงเล่นอากาศยานนะ สร้างออก้ามานะครับ แล้วก็มีเอ่อ Talon ตามมาด้วยนะ อ่า อืม แล้ว Talon เวลายิงอากาศเนี่ยมันจะยิงจรวดนะ อ่า ก็ถือว่าเป็น damage ที่รุนแรงนะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน อุ้ย ยึดแพลตฟอร์มเข้ามาได้ แล้วไงครับ missile cancel กลายเป็นฝั่งสีแดงได้ยิงนิวเคลียร์นะครับผม โอ้โห แย่งมาได้นะครับ แบบบุดหวิดเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินคุณพันเดปิต้านี่โดนไปก่อนนะฮะ <laughs> โอ้โห เราสังเกตดูนะ เขาเล่นรถเก็บแร่คนละคันนะฮะ เพราะว่าจะต้องเอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่อง เอ่อ supply unit supply เนี่ย เอาไว้สร้าง unit ต่อสู้นะ <laughs> แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็สร้าง เอ่อ ชื่ออะไรนะ Slingshot ออกมานะ เอาไว้สอยเครื่องบินนะ ยิงภาคพื้นไม่ได้นะ แล้วตอนนี้ก็มี Chatterer เข้ามาอีกคันนึงนะฮะ อ่า เอามาโจมตีทหารราบนะฮะ เน้นเคลียร์ฝูงทหารก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เคลื่อนทัพเข้ามาแล้วครับ ส่งออก้าเข้ามานะครับ ยิงถล่ม Slingshot แตกนะครับ เรียบร้อยนะ อื้อหือ ตรงนี้ อู้หู ออก้าร่วงไปแล้วนะ ฝั่งสีแดง แล้วตอนนี้สีน้ำเงินกำลังจะได้นิวเคลียร์ใหม่ได้นะ ฝั่งสีแดงส่งทีม sniper เข้ามาวิ่งผ่านอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห เข้ามาโดน ถูกโดน swarm ยิงนะฮะ เรียบร้อยครับ ลักษณะนี้ อ่ะ บึ้มไปแล้วนะฮะ Ion Cannon น่าจะเป็นของฝั่งสีแดงนะครับ ยิงออกมาสีน้ำเงินแตกยกฝูงนะครับผม โอ้โห อย่างนี้เขาก็ปั๊ม unit ออกมารัวๆได้เลยนะฮะ อื้อหื แล้วประเด็นคือ ออก้า ออก้ามันยิงอากาศยานไม่ได้นะ แล้ว Drone Swarm ก็ก็ยิงไม่ได้เช่นกันนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะ สีแดงไม่ยอมนะครับผม ในฝั่งสีน้ำเงินได้ยิงเนี่ย ลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะ อ่ะสรุปฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ยิงนะ โดนกันไปคนละลูกแล้วนะครับ Ion Cannon บึ้มนะฮะ โอ้โห โดนหมดเลยนะครับ skill Ion Cannon ของ Commander Solomon เนี่ยมันไม่เลือกฝ่ายนะฮะ เออคือศัตรูก็โดน พวกตัวเองก็โดนนะ <laughs> ต้องใช้ดีๆนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ Chatterer มาอีกแล้วนะ Chatterer เดอะทวิ Chatterer Drone Swarm แล้วก็ Rifleman นะ ใช่ไหม Rifleman ปะเออ Rifleman ใช่จริงด้วยนะ อือหือคราวนี้แหละครับ นิวเคลียร์ลูกที่สามนะฮะ นิวเคลียร์ลูกตัดสินแล้วนะครับ ใครจะได้ยิงนะ คือโดนอีกลูกหนึ่งนี่ก็คือจบเกมเลยนะ โอ้โห แต่ว่าสงครามส่วนใหญ่นี่เกิดอยู่บริเวณกลาง map นะเนี่ย <laughs> Drone Swarm เข้ามาเจอ Missile Squad สอยเข้าไปนะโอ้ย Chatterer แตกไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คือเน้นไปที่ทหารราบอีกเช่นเคยนะ อ่า แล้วก็มีเครื่องบินตามมานะครับ ผมกว่าจะมาได้นะ อือหือตอนนี้นิวเคลียร์จะได้ยิงไหมครับ ไม่ได้ยิง แต่ตอนนี้ Ion Cannon บึ้มนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงร่วงหมดเลยนะ แต่ยังมี Missile Squad เหลืออยู่นะฮะ ส่งเข้ามายึดแพลตฟอร์มไม่ทันนะครับ สีน้ำเงินเข้ามาขัดขวางได้นะ อือหือ จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห ดุเดือดนะฮะ ดูเดือด ยึด แข่งกันยึดแพลตฟอร์มนะฮะ ยึดกันไปยึดกันมานะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงกำลังได้ไปเอาไม่ได้แล้วครับ เรียบร้อยนะ สีน้ำเงินสร้าง Slingshot ออกมาได้ทันอยู่นะครับ จังหวะนี้โอ้โห สาดกระสุนใส่ตัว Talon Talon ร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ ออก้าบินเข้ามาเติมนะครับ มี Talon เข้ามาเองนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่มีโอกาสที่จะชนะสูงมากเลยนะ โดรนแพลตฟอร์มนี่มาอย่างเยอะเลยนะครับ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ฝั่งสีแดง โดน Ion Cannon ลงไปอีก บึ้มนะครับ เรียบร้อย อื้อหือ ไปแล้วนะ นิวเคลียร์ลูกที่สามนะครับผม โอ้โห มีการใช้อีโมจิด้วย <laughs> โอ้โห อย่างดุเดือดนะฮะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณปันเดปิต้าฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ